لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي، أهدي تحياتي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอิสลามสู่ความสำเร็จนะครับพบกับผม Fairoz Yupensuk เป็นประจำทุกค่ำวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้อิสลามสู่ความสำเร็จอยู่ในช่วงของแขกรับเชิญพิเศษครับ แขกรับเชิญพิเศษวันนี้ผมถือว่าพิเศษสำหรับผมเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับถ้าพูดถึงเนียมัดความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับมนุษย์แล้ว มีเนียมัดมากมายที่อัลลอฮฺประทานให้กับมนุษย์ในโลกดุนยาใบนี้ เนียมัดประการหนึ่งที่ถือว่าเป็นเนียมัดที่ประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือการที่ เราในฐานะมนุษย์นะครับได้เกิดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เราและเรานับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมตั้งแต่เกิดนั่นคือเนียมัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ยังมีอีกหลายๆคนครับพี่น้องครับที่ได้รับเนียมัดที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้หลังจากที่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แล้วสักระยะหนึ่ง นั่นก็คือการที่คนหลายคนที่เกิดออกมา ไม่ได้มีความศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ วันหนึ่งของชีวิตเขาได้เปลี่ยนแปลง นะครับเปลี่ยนสถานภาพเปลี่ยนศาสนาเปลี่ยนความเชื่อและมารับนับถือศาสนาอิสลาม ตรงนี้ถือว่าเป็น เนียมัดความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันนี้เราจะมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษซึ่งท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้รับเนียมัดหรือว่าความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ แบบนี้เช่นเดียวกัน เชิญพบกับ คุณมาลิก เลิศรุ้งพรทวีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับบังมาลิกผมขออนุญาตเรียกบังมาลิกแล้วกันนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ดีครับ
ต้องขอบคุณบังมาลิกนะครับที่วันนี้สละเวลามาพูดคุยกับช่วงแขกรับเชิญพิเศษของรายการอิสลามสู่ความสำเร็จ
ครับ
บังมาลิกครับอย่างที่ผมได้เกริ่นในช่วงต้นของรายการเมื่อสักครู่ว่าบังมาลิกได้รับความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ก็คือได้เปลี่ยนศาสนาหรือว่าในภาษาอาหรับอีกอีกภาษาหนึ่งที่เรียกกันโดยมุสลิมส่วนใหญ่ก็คือมุอัลลัฟ
ครับ
คนที่เปลี่ยนแปลงศาสนาจากศาสนาอื่นที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วก็มายอมรับนับถืออัลอิสลาม
ครับ
วันนี้บังมาลิกเป็นมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์
อัลฮัมดุลิลละห์
อยากให้บังมาลิกเล่าถึง ประวัติ ส่วนตัวตั้งแต่ยังเล็ก มาจากครอบครัว จังหวัดอะไรมีพื้นฐานครอบครัวเป็นอย่างไรมีพี่น้องกี่คน ให้บังมาลิกเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านในเบื้องต้นนี้ก่อนครับ
ครับ เอ่อ ถ้าเล่าตั้งแต่ปูมหลังก็คือตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลย
ครับ โอ้มาจากเมืองจีนเลย
ครับ นะครับแล้วก็
อืม
เอ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็มาอยู่ที่เท่าที่ผมจำความได้ก็อยู่ที่ตรอกจันทร์ นะฮะตรอกจันทร์สะพานสาม
ตรอกจันแถวถนนตกนี่เอง
ครับผม
ครับ
ก็แถวถนนตกนะครับ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขา เขาเขาเอ่อตัวผมเองนะครับผมเกิดที่
ครับ
ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์
อ๋อเลิศศิลป์ครับ
นะครับแล้วก็เรียนโรงเรียนจีนมาตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็ เอ่อพักหนึ่งก็ย้ายไปอยู่ที่แถวบางนาก็โรงเรียนสยามวิทยา
ย้ายไปพร้อมกับพ่อแม่
มาฮะคือคุณพ่อคุณพ่อส่งไปให้เรียนที่นู้น
อ๋อครับ
โรงเรียนสยามวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนดังเมื่อสมัยก่อน
โรงเรียนประจำหรือเปล่า
ไม่ประจำแต่ว่าไปเป็นไปกลับ
ก็ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ ในช่วงวัยเด็กก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ
นะครับก็มาช่วงที่ว่า จะฮือฮาสักหน่อยก็คือช่วงของวัยทำงาน
ครับ
วัยก็คือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยประสบกับสภาวะปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็เลย อยู่ในช่วงของการลำบาก
ครับ
นะครับก็เลยทำให้ผมขาดโอกาสทางการศึกษา
อืม
นะครับ
บังมาลิกมีพี่น้องกี่คน
เจ็ดคนพี่น้องเจ็ดคนนี่ผมเป็นคนเล็กสุด
เป็น อ๋อคนเล็กสุดเลยนะ
คนเล็กสุด
อืมครับครับ
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือ หลังจากที่
ที่ว่าไปอยู่ที่บางนาที่โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนประถมหรือโรงเรียนมัธยมฮะ
เป็นโรงเรียนประถม
อ๋อโรงเรียนประถมครับพอจบเรียนประถมจบป หก
ก็อันนั้นยังไม่จบป หก อันนั้นแค่ป สี่ เอง
อ๋อตอนนั้นนี่ย้อนหลังไปกี่ปีแล้วย้อนหลังไปกี่ปีแล้ว
ป สามโอ้นานมากเลยอ่ะ เกือบหลายปีมากเลยสี่สิบปีได้มั้ง
สี่สิบกว่าปีแล้วนะ
อ่าฮะแล้วก็มาเรียนต่อที่โรงเรียนพระแม่สงเคราะห์
ครับ
นะครับก็ช่วงที่เรียนต่อพระแม่สงเคราะห์นี่ก็คือ เอ่อ ก็จะเรียนจบที่โน้นก็จบประมาณชั้นประถมหก
ที่ต้องมาเรียนต่อที่โรงเรียนพระแม่สงเคราะห์
นะครับ
ที่อยู่วิทยาอะไรเรื่องโรงเรียนอะไรนะสักครู่นี้ที่อยู่บางนานะ
สยามวิทยา
สยามวิทยานี่เรียนไม่จบเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก่อน
ครับ ครับผม
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงการศึกษาในครอบครัวคนจีนเนี่ย
ครับ
คนที่จะต้องเสียสละไม่เรียนคือพี่
ใช่
เพื่อที่จะให้น้องเรียนเอ๊ะมันมันแปลกที่ว่าบางมาลิกไม่ได้เรียนในขณะที่พี่ๆทุกคนเรียนไหม
ครับ แต่นี้ แต่นี่ก็คือให้พี่ชายคนโตได้เรียน
อ๋อ
เพื่อพี่ชายคนโตนี่ก็จบพาณิชย์
ครับครับ
นะครับจบพาณิชย์ นะครับส่วนผมเนี่ยก็จะจบไม่สูง
อืม ครับ
แต่ว่าเราให้เลยนะครับก็คือ
ครับ
เอ่อหลังจากที่เราไปเรียนที่พระแม่สงเคราะห์แล้วเนี่ยก็คือ
ครับ
มันมันมันจะเป็นช่วงที่ว่าที่บ้านนี่ลำบากทีนี้ผมต้องช่วยงานที่บ้านทุกอย่าง
พระแม่สงเคราะห์นี่อยู่
อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่แถวสาธุประดิษฐ์
อยู่แถวสาธุประดิษฐ์
อืมก็ก็จะช่วยคุณแม่นะทำงานบ้านทุกอย่างช่วยพี่ทุกอย่าง
ครับ
นะครับก็
ทำงานบ้านแล้วคือเรื่องของการทำมาหากินอะไรมีช่วยไหม
ทุกอย่างเลย
งานอะไรที่ครอบครัวทำอยู่ตอนนั้น
นะครับก็โอ้โหสารพัดเรื่องทั้งทอดขนมขาย
ทอดขนมขาย
นะครับพับถุงกระดาษขายบะหมี่เกี๊ยวนี่
ทุกอย่างเลยทุกอย่างที่ทำได้แล้วเป็นรายได้ให้กับครอบครัวสร้างรายได้ทำหมดเลย
ทุกอย่าง อ่าฮะใช่ ใช่ก็คือ
อืม
จะชีวิตจะไม่ค่อย
ไม่เรียบคือชีวิตไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่สงบสุขต้องเคลื่อนไหวต้องมีการทำมาหากินประกอบอาชีพอยู่ตลอดเวลา
ไม่ค่อยดี อ่าฮะ ครับ ครับ ครับนะฮะก็ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือผมจะเป็นเด็กล้างจานตลอดแล้วก็
ล้างจานของธุรกิจของ
อ่าขายขายบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยรถเข็นน่ะ
ค้าขายในบ้านตรงนี้ ครับ ครับครับ
รถเข็นสามล้อน่ะเข็นไปทั่วก็นั่งท้ายรถไปด้วย
ครับ อืม ครับ
ยังเด็กอยู่
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
นะครับ ก็ประมาณไม่ถึงสิบขวบมั้ง
อืมก็ไปอยู่ประถมชั้นประถมนะประมาณปสามปสี่
ครับ ครับแล้วก็หลังจากนั้นน่ะหลังจากนั้นก็คือพอโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนี่ยก็
ครับ
มันมันมัน มันเบื่อหน่ายแล้วอ่ะมันเบื่อหน่ายแล้วอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันชีวิตนี่มันโอ้โหมันสาหัสมากอะนะ
แยกจากพ่อแม่ไหมมีที่แยกจากพ่อแม่ไหม
คือคือช่วงนั้นน่ะก็คือความที่ว่า ไอ้ไอ้เราเนี่ยมันมันมันเป็นเด็กเล็ก
ครับ
แล้วก็ เอ่อมันต้องทำงานหนักอ่ะ
ครับ
มันก็เลย เอ่อคิดมากก็อืมไม่ไหวแล้วอย่างนี้
ประมาณอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ก็สิบประมาณสิบขวบได้มั้ง
เริ่มคิดมากตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
อืมก็ เอ่อทำยังไงให้มันมีดีกว่านี้อ่ะ
อืมทำไมเราจะต้องมานั่งท้ายรถขาย
ก็ อืม
เอ่อเอ่อนะบะหมี่เกี๊ยว
ครับ
ทำไมเราจะต้องมานั่งล้างจานในขณะที่เพื่อนๆเขาไปทำอย่างอื่นกันหมด
ครับ ครับคือคนอื่นเขาได้เรียนหนังสืออะไรดีๆอย่างเงี้ยไอ้อะ
อืม ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็เลยคิดว่า ไปไปทำธุรกิจนะนะส่วนตัวก็ไปขายหนังสือพิมพ์
อายุสิบขวบไปขายหนังสือพิมพ์
อ่าไปขายหนังสือพิมพ์ตามสี่แยก
ไปรับหนังสือพิมพ์ที่ไหนมาขาย
ที่โรงพิมพ์
ไปที่โรงพิมพ์เลย
ไปที่โรงพิมพ์สมัยก่อนเดนิวสี่พยา
ใครเป็นคนแนะนำ เอาข้อมูลเรื่องโรงพิมพ์หนังสือพิมพ์มาจากไหน
ไม่ไม่มีข้อมูลคือใช้วิธีการสืบหาแหล่งเอา ว่าโรงพิมพ์มันอยู่ที่ไหนใช้วิธีการใช้ปากถาม
ทำไมถึงคิดว่าต้องไปขายหนังสือพิมพ์
ก็คือคิดว่ามันมันน่าจะเป็นธุรกิจ อ่าคิดว่าน่ามันทำเงินได้
อ๋อครับ ครับ
อะไรก็ได้คือสมัยนั้นก็คืออะไรก็ได้ให้มันเป็นเงินก็อยากทำ
ครับ ครับ
ก็โอเคอ่ะ
อืม
ก็ไปขายหนังสือพิมพ์อยู่พักหนึ่งตามสี่แยกอ่าพอดีพี่ชายผมเขาก็
ครับ
เอ่อคือคือคือผมเป็นเป็นนักสู้มาแต่เด็กอ่ะ
ครับ
ก็เหมือนกันหนีออกจากบ้านอ่ะ
อืม
ไม่บอกใครเลยแล้วก็ไปเอง
ไม่ได้บอกใครไปแล้วไม่ได้กลับมาบ้านเลย
ไปแล้วก็กลับมา
ไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับใช่ไหม
ไปไปเช้าเย็นกลับ
อ๋อไปเช้าเย็นกลับ
ครับครับก็คือเสี่ยงไม้เสี่ยงเสี่ยงไม้เรียวแหละ
ครับครับ
ก็เสี่ยงการถูกลงโทษแหละ
เพราะว่าไม่ได้ไปโรงเรียน
ใช่
ครับ
โรงเรียนก็ไม่ได้ไปอะไรก็ไม่ได้ไปก็ทำแต่งานอย่างเดียว
อืม ไปขายหนังสือพิมพ์อยู่กี่ปี
ก็อยู่สัก ไม่ถึงปีมั้ง
ครับ
ไม่ถึงปีก็เลิก
ทำไมถึงเลิกได้ได้รายได้ไหมช่วงนั้น
นะครับก็ ก็มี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 ก็
ครับ
ก็พี่ชายไปขายด้วย
อ๋อ
คือพี่ชายเห็นผมไปก็เห็นว่ามันรายได้มันก็โอเคก็
ครับเขาเลยไปไปเป็นเพื่อน
อ่าแล้วก็ไปเป็นเพื่อนแล้วก็มันสนุกด้วยชีวิตช่วงนั้นมันก็สนุกด้วยก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างได้มองเห็นหลายๆอย่าง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
คือเราได้มองให้ให้ให้ผมได้มองเห็นหลายๆอย่าง
อืมครับ
หลังจากนั้นนะเราก็ไปที่ เอ่อผมก็ออกจากนั้นผมก็ไปทำงาน ก็พอดีญาติผมเขามีร้านขายเครื่องไฟฟ้าอยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะคือว่าเขาเห็นว่าผม แบบไม่ได้ทำอะไรเขากลัวจะเสียคนเขาก็เลยชวนว่าเฮ้ยอย่างนั้นไปเรียนไปทำงานกับเขาดีกว่าไป
ครับ ครับ ครับ
ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
แล้วก็เขาก็ส่งให้เรียนตอนนั้นก็อายุก็เริ่มมากขึ้นแล้วก็สิบกว่าขวบแล้ว
ครับตอนนั้นก็คือจริงๆแล้วก็น่าจะอยู่ประถมปลาย
อ่าฮะใช่
อาจจะเป็นช่วงต้นมัธยมแล้ว
ใช่ก็ก็ได้ไปได้ไปเรียน
ครับ
เรียนวิชาชีพเพิ่มเติม
เรียนวิชาชีพผู้ยิ่งดีใหญ่เลยเรียนวิชาชีพ
เรียนวิชาชีพหลักสูตร
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมไฟฟงไฟฟ้าอะไรงั้นเลยป่ะฮะ
ใช่ เรียน
อืม
หลักสูตรวิชาชีพ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้เรียนมาตลอดคือเรียนจากหลักสูตรหนึ่งก็คือเอ่อไฟฟ้าเบื้องต้น
อืม ครับ
จนกระทั่งมาเป็นวิทยุโทรทัศน์แล้วก็
อืม
วิทยุเอ่อโทรทัศน์สี
ครับ
นะครับขาวดำแล้วก็มาเป็นโทรทัศน์สีจากรุ่นหลอดมาเป็นทรานซิสเตอร์จากรุ่นหลอดมาเป็นทรานซิสเตอร์จากรุ่นทรานซิสเตอร์มาเป็น
ครับ ครับ
ไอ ซี
อืม
นะครับจนกระทั่ง เอ่อเชี่ยวชาญ
ครับ
อายุสิบห้าเนี่ยผมก็เชี่ยวชาญแล้ว
คือพูดง่ายๆว่ารู้ระบบวิทยุโทรทัศน์ซ่อมเป็นหมดทุกอย่าง
อ่าฮะ ครับ นะฮะ
อืม
ก็หากินเองได้แล้ว
ยังอยู่ที่ร้านของญาติไหม
เมื่อเอ่อก็คือยังอยู่ฮะยังอยู่
แต่แล้วก็ที่ว่าหากินเองนี่หมายถึงไปเปิดร้านเอง
ก็ไปรับจ็อบเอง
ตามบ้าน
ไปรับจ็อบตามบ้านเองใช
ไปซ่อมตามบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
่ นะฮะก็ เอ่อชีวิตเนี่ยมันจะเริ่มมาเปลี่ยนก็ตอนที่อายุยี่สิบ
ครับ
นะฮะตอนอายุยี่สิบ ตอนอายุยี่สิบเนี่ยมันมัน คือตอนนั้นก็ อยู่กับพี่ชายคนโตพี่ชายคนโตเนี่ยเขาเปิดร้านขายแอร์
ครับ อายุห่างกันปีกี่ปีครับบัง
ก็กี่ปีอะเกือบสิบปีมั้ง
อืมเรายี่สิบเขาก็สามสิบประมาณ
อ่า
ครับ
นะครับก็ชวนไป บอกให้ไปช่วยงานที่ร้านเพราะว่าเขาไม่มีช่างเลย
ร้านซ่อมแอร์
ใช่ทีนี้ไอ้เราก็มันมีความรู้ตรงนั้นอยู่ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ผมได้ไปอบรมที่เฟดเดอร์ด้วย
ครับ
นะครับได้มีโอกาสไปอบรมเรื่องแอร์ที่เฟดเดอร์ด้วยก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง
แอร์บ้านใช่ไหมฮะ ครับ อืม
นะก็มาช่วยงานเขาแต่ว่าพอช่วยงานสักพักนึงก็คือเราไม่มีรายได้อะ
ครับ
คือเงิน
เขาไม่จ่ายเงินเดือน
เงินเขาเก็บหมดอะ
อ๋อเขาให้ไปช่วยจริงๆอะนะ
ใช่ไหม ช่วยจริงๆก็มาคุยกับแม่
โอ้
บอกแม่ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมไม่มีอะไรแล้วผมจะเรียนต่อด้วยผมกำลังจะไปเรียนต่อหลักสูตร
อืม
วิดีโอสมัยนั้นหลักสูตรวิดีโอกำลังฮือฮาอยู่
ครับ ครับหมายถึงถ่ายทำวิดีโอ หรือว่าซ่อมวิ
หลักสูตรการซ่อม
การซ่อมวิดีโออืม
ครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดปีนั้น
ครับ ย้อนหลังกลับไปวันนี้ถึงวันนั้นน่ะกี่ปีแล้วโดยประมาณ
สามสิบ
สามสิบปี
สามสิบปี
อืม
สามสิบปีตอนนี้ทีนี้ผมก็มามามาช่วงนี้ก็คือหลังจากที่จะไปเรียนหลักสูตรวิดีโอผมก็ ต้องไปขอเงินพี่ๆน้องๆว่าขอช่วยผมหน่อยผมไม่มีเงินที่จะไปเรียน
ครับ ครับ
แต่ผมอยากเรียนเพราะว่าผมเป็นคนที่อัลลอฮ์ให้ผมเป็นคนที่
อืม
ไขว่คว้าหาความรู้ตลอดเวลา
ครับ ครับ
อ่าก็ ก็ได้ไปเรียน นะครับเรียน เรียนจนจบหลักสูตรแต่ไม่ได้รับใบปริญญา
หลายปีไหม หลายปีอ๋อเป็นปริญญาระดับปริญญาตรีเลยนะ
ก็คือเขามีเขาจะมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วย
อ๋อประกาศฉบับวิชาชีพลักษณะอย่างนั้นนะ
แต่ว่าไม่ไม่ได้รับ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่า
เพราะอะไรถึงไม่ได้รับอ่ะ
ไปติดทหาร
อ๋อใช้เวลาเรียนก็ประมาณปีหนึ่งอะนะ
มันช่วงติด หกเดือน
หกเดือนอ๋อ
หกเดือนแล้วก็ไปไปติดทหารพอดี
แล้วเป็นทหารไหม
อ๋อผมสมัครไปเป็นทอ
สมัครในทหารเลยไม่ต้องรอไม่ไม่ต้องรอจับใบดำใบแดงเลย
ครับ ครับเพราะว่างานมันเยอะไง
ครับครับ
งานมันเยอะแล้วเราไม่มีเวลาไปยืนตรงนั้น ก็เลยความที่เป็นคนขี้รำคาญอ่ะนะ
สมัครเลยแล้วกัน
สมัครเลยแล้วกัน
อืม
นะครับก็ไปเรียนเป็นทหารอยู่สองปี
สมัครเป็นทหารเพราะว่าไม่อยากจะไปรอวัดตรงวัดตัวรอจับใบดำใบแดงเพราะเราต้องทำงาน
ครับ ครับ ครับ
เพราะถ้าไม่มีไม่มีรายได้ในแต่ละวันในแต่ละวันนี่คือหายหายไปช่วงหนึ่งหนึ่งวันนั้นก็ขาดรายได้แล้ว
ครับ
มองอย่างนั้น
ครับ
เราตัดสินใจไปสมัครเลย
ครับสมัครเลยเพื่อรีบไปทำงานต่อเพราะว่า
และไปสมัครเป็นทหารอากาศด้วย
ครับ
โอ้โห
เพราะว่าเรามีเวลาอีกประมาณเดือนกว่าถึงจะเข้ากรมไง
ครับ
จะมาก็เลยคิดว่ารีบๆทำแล้วก็ให้จบตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็การศึกษาของเราด้วย
อืม
ช่วงนั้นจะจบหลักสูตรด้วย
ครับ
ก็ รีบกลับไปทำงานต่อ
อืม
นะแล้วก็ไปเคลียร์งานไปสะสางงานทุกอย่าง
ครับ พอไปเป็นทหาร
ครับ
ทอเป็นทหารอากาศ
ครับ
เป็นสองปีไหม
เป็นสองปี
เล่าเป็นยังไงบ้างชีวิตในกรมทหาร
ก็
มีอะไรที่มันหวือหวามีอะไรที่มัน เป็นบทเรียนกับชีวิต
คือ มันมันชีวิตทหารเนี่ยมันดีมากเลย
ครับ
สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นนี่น่าเสียดายโอกาสโอกาสนี้ก็คือเราจะได้เข้าไปเรียนรู้ความอดทนเราจะได้เรียนรู้ถึงการที่ว่าเราอยู่กับ
ครับ อืม
สมาคมอยู่กับเพื่อนฝูง
ครับ
และก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันการตกทุกข์ได้ยาก
อืม ครับ
อะไรหลายๆอย่าง นะฮะเพราะว่า ในในในช่วงที่ผมเป็นทหารเนี่ยก็คือ มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ที่ประทับใจผมนะ
ครับ
คือผู้พันเคยบอกกับพวกเราว่าจะให้ลาลาหยุดหลังจากที่ฝึกเสร็จแล้ว
ครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ให้หยุด เขาก็ให้อยู่ในกรมต่อ
อืม ครับ
ทีนี้รุ่นที่ผมไปเป็นทหารเนี่ยก็ เป็น เป็นคนที่ระดับปัญญาชนระดับปริญญาตรีทั้งนั้น
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่แล้วก็ประเภทหกเดือนถึงปีทั้งนั้น
ครับ อืม ครับ
มีแต่ผมมาเป็นประเภทสองปี
ครับ
แล้วพวกนี้เขาจะเป็นหัวรุนแรงแล้วก็หัวหมอคือแล้วเขาไม่ยอมคน
อืม ครับ
คือเขาไม่พอใจในคำสั่ง
ครับ ทำไมหลอกทำไมมาหลอกใช่ไหมว่าฝึกเสร็จแล้วจะให้กลับบ้านไปมาก็กลับคำพูดไม่ให้กลับ
ก็ ใช่ ใช่ ใช่ก็เลยก็เลยหนีทหารยกกรม
ครับ หนีทหารยกกรม
ขับมุดรั้วออกทั้งยกกรม
งี้ถูกจับเข้าศาลทหารไหมอย่างงี้ขึ้นศาลทหารติดคุกทหาร
คือตอนที่เรากลับมาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราต้องติดคุก
ยกกรมนี่หมายถึงรวมทั้งบังเข้าไปด้วย
ไปด้วย
หนีกับเขาด้วย
ครับก็ใช้
พวกมากลากไปว่าง่ายๆ
ประมาณนั้นคือใช้วิธีการ
ครับครับ
ใจกล้าหน้าด้าน
อ๋อครับ
คือเขียนใบเขียนใบลา
ครับ
เขียนใบลาเองเซ็นคำสั่งเอง
โอ้โห
แล้วก็เดินออกมาหน้าสอหอก็เดินผ่านให้สอหอยื่นให้สอหอดูแล้วก็เดินออกไป
สหก็ปล่อยเลยไม่รู้
ก็ไม่รู้
อืม
คือความที่ก็
อันนี้อันนี้บางคนเดียวที่ทำใช่ไหมคนอื่นเขามุดหนีกันออกเราเราเราเดินตรงๆเลยง่ายๆอ๋อ
คือ ครับมันมีหลายๆคนน่ะ คือคนที่ประเภทว่าใจมันกล้าๆแล้วก็ไปกันอย่างนั้น
ครับ อืม
อันนั้นคือคือคือในอดีต
กลับมาโดนเล่นงานไหม
กลับมานี่ก็ ถูกฝึกเขาเรียกหมาคาบดาบเขาไม่เรียกเสือคาบดาบ
โอ
แต่ฝึก้แบบนั้นเลยเหมือนกัน
อืม
โอ้โหเจ็ดวัน
ทรมานมากโหดมาก
เจ็ดวันนี่คือเสื้อผ้าชุดเดียว
โอ้โห
แล้วก็เข้าแถวบนน้ำ
เข้าแถวบนน้ำ
เข้าแถวบนน้ำ คือ
ยืนอยู่น้ำความสูงระดับไหนน่ะ
ก็ ประมาณ ประมาณท่วมท่วมจมูกอ่ะ
โอ้โห ต้องกระเสือกกระสนที่จะหาอากาศให้ได้ด้วยนะ
คือ คือคุณคุณต้องยืนในยืนในนั้นแล้วก็พยายาม ยืดหัวให้ได้อ่ะให้ให้ให้ได้อากาศอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็คุณจะมี buddy อยู่คนหนึ่งเขาจะจัด buddy ให้
อืม ครับ
ทีนี้ buddy ผมโอ้โหมันก็ไม่ไหวแล้วจริงๆเราต้องลากไปด้วย
อืม โอ้โห
สุดท้ายผมรายงานเลยผมบอก ผมบอกเอ่อผมบอก เอ่อครูฝึกบอก
ครับ
พี่ไม่ไหวแล้วนะ
อืม
บัดดี้ผมมันจะตายแล้วนะ
อืม
ขอให้ส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย
อืมเพราะว่าหายอากาศขาดอากาศหายใจ
เพราะว่าเขาเขามีโรคประจำตัวด้วย
อ๋อครับครับครับ
นั่นแหละเขาตกลงเขาก็ส่งส่งไปโรงพยาบาล
ครับ ก็อยู่ในกรมทหารสองปี
เพราะ ครับเพราะว่ามันมันจะตายจริงๆช่วงนั้นโอ้โหมันมันมันคือการฝึกการฝึกเสือคาบดาบเนี่ย
อืม
มันเป็นยุทธยุทธวิธีที่รุนที่ว่าโหดร้ายอะ
โหดร้ายมากโหดร้ายมากแต่คนที่ผ่านการฝึกฝนตรงนี้มาได้เนี่ยจะเป็นคนที่แข็งแรงมาก
นะฮะ เป็นคนที่เป็นคนที่เรียกว่าใช้ได้ยอดคน
อืมครับ
นะฮะ
อืม
ก็ช่วงนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจแต่ว่าช่วงนั้นคือว่าเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ก็คือหลังจากที่เรากลับมาแล้วเราก็เข้ากรมแล้วเราก็ถูกฝึกอย่างเงี้ยประมาณเจ็ดวัน
ครับ
พอหลังจากที่เราฝึกเจ็ดวันเราก็ได้พักกลับบ้านอีก
อืมอันนี้ได้กลับแบบสมใจอยาก
ทีนี้ก็
อืม
สบายๆแล้วชิวๆครับ
กลับแบบจริงๆเขาอนุญาตให้กลับเลย
นะฮะ
อยู่ในกรมทหารสองปีเป็นทหารอากาศ พอครบสองปีปุ๊บทำไมไม่คิดจะเป็นต่อทำไมถึงปลด ประจำการออกมา
ผมผมตอนนั้นคือผมผมผมก็อยากจะเป็นต่อนะเพราะว่า
ครับ
หลังจากฝึกหกเดือนแล้วเนี่ยผมได้ไปอยู่หน่วยเสนารักษ์
ครับ
จะเพราะว่าในความที่ว่าเราเป็น เทคนิคช่างมาก่อน
ครับ
นะครับก็ได้ไปอยู่เสนารักษ์ทีนี้ก็ เอ่อก็ผู้พันเนี่ยเขาก็รักชอบพอเพราะว่ามีอะไรนี้เราจะทำให้ตลอดมีใช้อะไรก็เป็นคนที่ว่าใช้ง่ายอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็ไม่ค่อยขัดคนก็ใช้ง่ายตลอด
อืม
ก็ผู้พันเนี่ยเขาจะให้เป็นครูฝึก
อ๋อ
ทีนี้แบบว่า แต่ว่าเอ่อ ทางทางผมเองเนี่ยก็คือ ก่อนก่อนที่ผมจะมาเป็นทหารน่ะ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่ผมจะไปอยู่กับพี่ชายน่ะ
ครับ
ผมได้ผมได้ทำงานอาชีพหนึ่งนะครับเป็นอาชีพเรียกว่าที่ไม่มีคนทำ
อืม
เป็นอาชีพทำงานเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับ ไอ ซี เกี่ยวกับวงจร Integrated Circuit
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นไม่มีคนเรียน
เป็นวงจรของ
เป็น ไอ ซี
อ๋อพวกไอซีวงจรของทุกทุกอย่างของเครื่องไฟฟ้าทุกอย่าง
เป็นพวกวงจรไอซีดิจิตอล
อ๋อของดิจิตอลเลยนะ
Control
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะผมก็ใช้วิธีการ ครูพักลักจำแล้วก็แอบเรียนด้วยศึกษาด้วย
ครับ อืม ครับ
ศึกษาด้วยตัวเองด้วยแล้วก็สอบถามด้วย
ครับ
นะครับก็ มีสมัยนั้นก็มีช่างกรมประชาสัมพันธ์น่ะเขา
อืม
เขามาเขามาทำงานให้
ครับ
แล้วก็ จะทำงานเกี่ยวกับการซ่อมตู้ตู้เกม
ครับ
นะตู้เกมตู้เพลงอะไรพวกนี้
อืม
ก็ทำพวกนี้อยู่
ครับ
นะฮะก็ช่วงนั้นมันจะเป็นพอดีผมข้ามข้ามช็อตไปก็คือช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ว่าผมได้ไปทำงานเกี่ยวกับ ตู้ไฟฟ้า
อ๋อก่อนที่จะไปเป็นทหารว่าง่ายๆ
ครับ
ก่อนที่จะเป็นทหาร
ก่อนที่จะเป็นทหารก่อนที่จะอยู่กับพี่ชาย
ก่อนที่จะเป็นทหารก่อนที่จะอยู่กับพี่ชายก่อนที่จะไปทำแอร์กับพี่ชาย
ครับ
ครับครับ
นั่นนะช่วงนั้น
หลังจากออกจากทหารแล้วชีวิตเดินไปยังไงต่อไป
อ๋อหลังจากเป็นทหารปุ๊บเนี่ยก็พอดีผมก็เป็นสภาพของคนตกงาน
ออกมาเดินเตะฝุ่นอยู่พักหนึ่ง
คือไม่ไม่เตะฝุ่นหรอกก็พี่ชายเนี่ย พี่ชายเนี่ยเขาจะให้ทำไอ้นี้ให้อยู่ต่อ แต่ว่า
ให้กลับมาให้มาช่วยทำแอร์อีกแล้ว
ใช่แต่ว่าไอ้เรามองเห็นแล้วว่าคือฉันมาอยู่ฉันก็ไม่ได้อะไร
ครับ โดนช่วยอีกแล้วนะให้ช่วยจริงๆไม่ได้เลยเลย
เออฉันก็ไม่ได้อะไรก็
ครับ
คิดถึงอนาคตตัวเองด้วยก็บอกว่าเออไปหากินเองดีกว่าเพราะว่า
ครับ
วิชาความรู้เนี่ยเรามีมีอยู่แล้ว
อืมเรามีเรามีอาชีพติดตัวมีวิชาชีพติดตัว
ครับ ครับ
ครับ
ก็ออกมาก็ไป พอดีเพื่อนเขาบอกว่าพอดีเพื่อนอ่ะเขาบอกว่ามีลูกค้าเก่าอ่ะเขาถามหาผมอยู่แต่เขาอยู่ต่างจังหวัด
ครับ อืม
นั่นน่ะ ก็เลยบอกว่าให้ผมอ่ะไปหา ผมก็ไป
ไปที่จังหวัดอะไรบ้าง
นครศรี
ไปนครศรีธรรมราช
ครับ
โอ้โหจากกรุงเทพดิ่งลงใต้เลย
และ และนครศรีธรรมราชปีนั้นน่ะเป็นเป็นปีที่เรียกว่ามีแต่ความป่าเถื่อน
มีแต่ความโหดร้ายรุนแรงมาก
ใช่เพราะว่า ถ้าบอกว่าไปใต้นี่ไม่มีใครอยากไป ในปีนั้น
อืม จำได้ไหมปีพศเท่าไหร่
ผมจำไม่ได้แต่ว่าประมาณก็ กี่ปีอะสามสิบปีได้แหละ
สามสิบปีก็น่าจะประมาณสักสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆนั่นนะ
ครับ
ครับ
ก็ลงลงทางใต้ตรงทางใต้ก็ไปก็ไม่ใช่ว่าผมมีเงินไปนะ คือความที่ว่าเป็นเหมือนกับ คนที่ชอบ ชอบ ชอบเสี่ยงดวงอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มีเงินอยู่แค่สามร้อยบาทก็ไปแล้ว
อืม
กระเป๋าใส่เสื้อผ้าเสร็จปั๊บก็หิ้วก็ไปเลย
ไปอยู่นครศรีธรรมราชกี่เดือนกี่ปี
อุ้ยนาน อยู่นานมากเลย
อยู่เป็นปีเลย
ครับ อยู่นานมากเลยเพราะว่าผมไปอยู่เนี่ยที่ทุ่งสงเนี่ยประมาณ สองปีกว่าสองปีเศษ
เดี๋ยวบางหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนหยุดที่แค่ทุ่งสงนี่ก่อนเพราะว่าเวลาหมดแล้ววางวันนี้
ทำแหละ
ผมก็อินชาอัลลอฮ์นะบางสัปดาห์หน้าขออีกสักหนึ่งตอน พูดคุยต่อคือวันนี้เนี่ย
ได้ครับผม
มันมาหยุดอยู่ตรงที่ว่า หลังจากที่บังมาลิก นะครับคือมาจากครอบครัวคนจีน
ครับ
แล้วก็ได้ได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆการประกอบอาชีพการอะไรต่างๆมากมายจนกระทั่งชีวิต ต้องมีจะพลัดจับผลูต้องมาอยู่ทางใต้
ครับ
สิ่งที่ผมอยากจะถามเป็นไฮไลท์ในตอนต่อไปก็คือว่าแล้วรับอิสลามยังไง ผมว่าตรงนั้นน่าจะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญมาก
ก็
เอาละครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับชีวิต ไม่ได้มี นะครับความ สะดวกสบายเสมอไปอันนี้ครอบครัวคนจีนที่หลายๆคนมองว่าถ้ามาจากครอบครัวคนจีนแล้วชีวิตจะต้องสบายมีแต่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองเกิดมาบนกองเงินกองทองบ้างเกิดมาในครอบครัวที่มีอาชีพมีธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองนะครับมาถึงก็มาสานต่ออาชีพของพ่อแม่ได้เลยแต่สิ่งที่เราฟังจากบังมาลิกไม่ได้เป็นอย่างนั้นชีวิตบังมาลิกผ่านเรื่องราวต่างๆมา หลายๆคนอาจจะไม่เคยเจออย่างนี้นะครับแต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นวันหนึ่ง บังมาลิกก็ได้รับเนียมัตที่ยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือยอมรับอันอิสลามแล้วก็ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รับอิสลามนะครับ ต้องขอบคุณบังมาลิกนะครับยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมว่าบังมาลิกนี่ปัจจุบันนี่นะครับ ตำแหน่งของท่านก็คือเป็นหัวหน้าฝ่าย เขาเรียกหัวหน้าฝ่ายรายการของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV แห่งนี้แหละครับผม รอแล้วก็จ้องที่จะสัมภาษณ์บังมาลิกมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีจังหวะเลยอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เป็นจังหวะที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดไว้ให้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับบังมาลิกนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับรู้และรับทราบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตไฮไลท์ของเรื่องอยู่ที่การรับอิสลามแต่เรื่องจะเป็นอย่างไรต่อไปสัปดาห์หน้าอย่าพลาดนะครับอิสลามสู่ความสำเร็จวันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการบังมาลิกและก็ผม Fairoz Yupensuk ลาไปก่อนครับบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
แต่ผมอยากเรียนเพราะว่าผมเป็นคนที่อัลลอฮ์ให้ผมเป็นคนที่
อืม
ไขว่คว้าหาความรู้ตลอดเวลา
ครับ
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.